เด็กดาวเนี่ยตายแล้วกายละเอียดยังเป็นเด็กดาวไหม นี่อาจจะฟังเคสวันเสาร์ก็ได้ เขาส่งเคสมาเนี่ย คือพ่อแม่ ก็เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา มีลูกเป็นเด็กดาวซินโดรม แล้วก็พาลูกมา สั่งสมบุญทุกบุญไปตามเท่าที่จะทำได้ รวมทั้งการนั่งสมาธิ ครูแม่ใหญ่เคยบอกเอาไว้ ว่า คนที่ทำไม่ได้ คือ คนไม่ได้ทำ คนตายแล้ว คนบ้าแล้วก็มาปัญญาอ่อนแล้วก็เด็กดาวอะไรต่างๆปรากฏว่าต้องลบคำว่าเด็กดาวทิ้งไป เนื่องจากเคสนี้แหละ วันเสาร์นี่แหละที่พ่อแม่พาเด็กดาวมาแล้วจับลูกนั่ง ปรากฏไม่รู้ใครดาวกันแน่ คือไม่ได้บอกอะไรลูกบอกลูกนั่งหลับตาเฉยๆมองไปในท้องนะลูกนะ ลูกก็หลับตา พ่อ เห็น ดวงมันกลมๆใสๆในท้อง พ่อกับแม่มึนเลยไม่รู้ใครดาวกันแน่ เลยต้องมาลบคำออกคำว่า ปัญญาอ่อนที่ เห็นธรรมะไม่ได้เนี่ยลบออกไปแล้ว นี่แหละแต่ตอนนี้เธอเพิ่งตาย แต่เป็นต้นบุญต้นแบบของเด็กดาวของโลก แล้วก็เขียนคำถามมาว่า จะมีอานิสงส์อะไรไหมในฐานะที่เธอเป็นเด็กดาวต้นบุญต้นแบบของโลกในการปฏิบัติธรรม แล้วก็มีคำถามว่า เด็กดาวเนี่ย ที่หน้าเหมือนกันทั่วโลกไม่ว่าชาติในภาษาไหนถ้าดาวแล้วก็ โอ้ ก็ทำไมหน้ามันเหมือนเหมือนกัน ทั้งๆมันคนละโลงนะ ทำไมหน้าเหมือนเหมือนกันเลย ตายแล้วกายละเอียดยังเป็นเด็กดาวไหม แล้วเด็กดาวที่เห็นดวงเนี่ย ตายแล้วไปไหน ต้องวันเสาร์แล้วล่ะ